สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววงเดือนชัยชมพู ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านห้วยขม ประเด็นท้าทายที่ดิฉันเลือกทำในครั้งนี้นะคะ คือหัวข้อการปรับประยุกต์ทักษะกระบวนการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้บทเรียน STEM Education กับเทคนิคการสอน Active Learning นะคะ สาเหตุที่ดิฉันเลือกหัวข้อนี้สืบเนื่องมาจากการประเมินการสอนที่ผ่านมาของตัวเองนะคะ ซึ่งใช้กระบวนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ มีทั้งซึ่งมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ข้อเสียที่ดิฉันพบ แล้วก็ต้องเร่งแก้ไขเป็นอย่างมากก็คือในกระบวนการที่เราให้เด็กสืบค้นข้อมูลด้วยตนเองนะคะ เพื่อที่จะสรุปความรู้ ปรากฏว่าเวลาที่เด็กไปสืบค้นนะคะ เขาจะไม่มีการวิเคราะห์ แต่จะใช้วิธีการคัดลอกนะคะ อย่างให้ไปสืบค้นทางอินเทอร์เน็ต ข้อมูลนี้เขาก็คัดลอกมานะคะ บางคนก็คัดลอกที่สั้นที่สุด บางคนก็คัดลอกที่น่าสนใจ โดยบางครั้งไม่มีการอ่านนะคะ หรือสืบค้นข้อมูลจากสื่อที่คุณครูเตรียมให้นะคะ เขาก็ใช้วิธีการคัดลอกเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีการสรุปความ ดังนั้นจึงเกิดกระบวนการว่าเออเอาอะไรดีที่จะมาแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ ก็เลยหยิบเทคนิคการสอนแบบ Active Learning ซึ่งเป็นเทคนิคที่เน้นให้ผู้เรียนได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองนะคะ โดยการผ่านวิธีการทดลอง วิธีการสืบสวนหาความรู้ต่างๆนะคะ ซึ่งก็ใช้ได้ผล เพราะว่าสิ่งที่นักเรียนได้คือเป็นองค์ความรู้ที่ค่อนข้างคงทนถาวร เพราะผ่านการลงมือทำผ่านการลงมือปฏิบัตินะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเคยสอนเด็กว่าจำดีกว่าจด ถ้าจำไม่หมดให้จดแล้วค่อยจำนะคะ แต่ปรากฏว่ามันใช้ได้กับแค่บางคน แล้วก็ต้องเป็นคนที่ขยันในการจด แต่เด็กส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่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 ค่อยที่จะจดบันทึกมากเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นก็คือเราต้องใช้วิธีเดิมไม่ได้แล้วนะคะ ดังนั้นการใช้วิธี active learning โดยการลงมือปฏิบัติและสร้างองค์ความรู้ให้ด้วยตัวเองเนี่ย พอเด็กเขาได้ลงมือปฏิบัติปฏิบัติเขาจะเกิดความรู้แล้วก็ความจำนะคะ ที่เป็นความรู้ที่คงทนถาวรนะคะ เพราะว่าเขาได้ผ่านการแก้ปัญหาต่างๆ ทีนี้การสอนแบบ active learning ก็มาพบปัญหาอีกในขั้นตอนสุดท้าย ก็คือการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ไปเผยแพร่นะคะ คือเด็กได้ชิ้นงานก็จริงนะคะ แต่กว่าจะได้ชิ้นงานนั้น มันผ่านกระบวนการที่ไม่เป็นระบบ ยังให้เขาประดิษฐ์อะไรขึ้นมาสักหนึ่งอย่างเนี่ยนะคะ เขาก็จะเลือกสิ่งของมา เสร็จแล้วก็เริ่มประดิษฐ์ พอเริ่มประดิษฐ์ปุ๊บ มันไม่ตรงตามที่เขาต้องการ เขาก็เอาทิ้ง เสร็จแล้วก็เอาชิ้นใหม่มานะคะ เราทำให้เห็นถึงความสิ้นเปลืองที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เลยมีความคิดว่าอ่ะอย่างนั้นเราลองใช้อีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ใช้อีกวิธีการหนึ่งก็คือเป็นบทเรียนของ STEM Education ที่จะต้องนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ความรู้ทางเทคโนโลยี ความรู้ทางการออกแบบ และความรู้ทางคณิตศาสตร์มาใช้เพื่อประดิษฐ์ชิ้นงานนะคะ ซึ่งในขั้นตอนแรกๆนะคะ เราก็ให้เด็ก เรียนรู้ตามนี้เลยตาม step เลยใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะนักเรียนต้องมีการสืบค้นข้อมูลนะนักเรียนต้องออกแบบนะนะคะแล้วก็นักเรียนจะต้องมีการคำนวณ นะคะ ซึ่งตอนแรกๆเด็กก็สนุกสนานนะคะเด็กๆมีความสุขทุกครั้งที่ที่ได้ลงมือทำ แต่สิ่งที่เรามองเห็นปัญหาอย่างเช่นงานชิ้นหนึ่งนะคะงานชิ้นแรกเลยที่ให้ทำก็คือทำสะพานข้ามน้ำเป็นโมเดลนะคะโดยใช้แบบจำลอง แล้วก็มีอุปกรณ์ให้ก็คือมีหลอดดูด นะคะแล้วก็ให้นักเรียนออกแบบ เด็กๆก็ออกแบบนะคะเด็กๆก็ออกแบบ ออกแบบมีการสืบค้นตาม step ครบทุกตัวเลยค่ะทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งเทคโนโลยีทั้ง การออกแบบทั้งเรื่องของคณิตศาสตร์ นะคะแต่ขั้นตอนการลงมือปฏิบัติจริงเด็กๆไม่ได้ทำตามสิ่งที่ตนเองออกแบบไว้ นะคะบวกกับในการออกแบบอาจจะไม่ใช่ไม่มีความชำนาญในการออกแบบ นะคะดังนั้นเขาอาจจะออกแบบเกินบ้างขาดบ้าง นะคะสิ่งที่ได้มาก็จะกลับไป การใช้เทคนิคแบบ active learning เหมือนเดิม ก็คือผลงานที่เด็กๆประดิษฐ์มาเนี่ยกว่าจะได้ นะคะกว่าจะได้ก็จะต้องสิ้นเปลืองสิ่งของไปมากเลย อย่างเช่นเขาสร้างสะพานใช่ไหมคะตัดตัดผิดเขาก็เอาทิ้งสร้างไปสร้างมาสะพานโยกเยกไม่แข็งแรงเขาก็เอาทิ้งแล้วก็ทำใหม่ แบบนี้ค่ะ ดังนั้นก็เลยต้องหากรอบจำกัดของการจัดกิจกรรมแบบ สเต็ม ขึ้นมานะคะโดยสร้างกรอบว่าหนึ่งนะคะนักเรียนต้องมีการออกแบบ แต่นักเรียนจะออกแบบได้นั้นนักเรียนจะต้องมีความรู้ในสิ่งที่ตัวเองจะทำก่อน อย่างเช่นล่าสุดเราให้ทำเรื่องของรองเท้าใช่ไหมคะรองเท้าที่ใช้ในห้องน้ำนักเรียนจะต้องออกแบบนะนักเรียนจะต้องเรียนรู้นะคะว่าเอ๊ะ รองเท้าที่ใช้ในห้องน้ำเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติคุณสมบัติอย่างไร วัสดุที่ใช้ต้องเป็นอย่างไร นะคะ การใช้ในห้องน้ำเนี่ยมันจะมีอุปสรรคอะไรบ้างจะมีเรื่องของน้ำเรื่องของ น้ำยาถูพื้นอะไรต่างๆที่ตกอยู่นะคะนักเรียนต้องไปสืบค้นมา สองนักเรียนต้องออกแบบ นะคะนักเรียนต้องออกแบบโดยใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในเรื่องของแรงเสียดทานในเรื่องของการเลือกใช้วัสดุต่างๆใช่ไหมคะเสร็จแล้วพอนักเรียนออกศึกษาหาความรู้เสร็จแล้วออกแบบเสร็จแล้วโดยใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เสร็จแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือตรงนี้ค่ะนั่นคือด้านคือนั่นคือการคำนวณ คำนวณวัสดุคำนวณอุปกรณ์นะคะไอ้ตรงนี้ที่เราต้องตีกรอบ นะคะตีกรอบอย่างไรตีกรอบว่านักเรียนจะใช้ แผ่นยางกี่แผ่นจะใช้หลอดดูดกี่หลอด นะคะนักเรียนต้องคำนวณมาให้ถูกต้องให้ครบ นะคะใบคำนวณตรงนี้นะคะใบคำนวณตรงนี้ในส่วนของคณิตศาสตร์ตรงนี้จะเหมือนกับใบสั่งของ ที่นักเรียนสามารถมีสิทธิ์เบิกได้เฉพาะของที่นักเรียนสั่งเท่านั้น จะมีสิทธิ์เบิกได้เฉพาะของที่นักเรียนออกแบบเท่านั้นและจำนวนก็ต้องตามที่นักเรียนออกแบบ จะมากกว่าหรือน้อยกว่าไม่ได้ นะคะเราจำกัดตรงนี้ ซึ่งตอนหลังๆมาได้ผลดีค่ะ เพราะเด็กๆตอนแรกๆก็คือเด็กก็ยังอาจจะขาดบ้างเกินบ้างนะคะแต่ในเมื่อครูไม่ยอมครูไม่ให้ถ้าคุณจะเบิกเพิ่มคุณต้องเสียคะแนนนะอย่างเงี้ยนะคะถ้าคุณเหลือคุณต้องเสียคะแนนนะแต่ถ้าเหลือนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้ นะคะ แรกๆก็คือก็ยังมีขาดบ้างมีเกินบ้างแต่พอหลังๆเด็กๆเขาจะรู้แล้วว่า ฉันจะต้องทบทวนให้ดีก่อนนะฉันจะต้องนั่งคุยกันก่อนไม่ใช่ว่าฉันจะทำอย่างนั้นฉันจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะเด็กๆจะต้องคุยกันก่อน เนื่องจากว่าทรัพยากรของเรามีจำกัด จะต้องใช้อย่างประหยัดให้คุ้มค่าและก็ตรงตามความต้องการ ดังนั้นพอเราตีกรอบปุ๊บนะคะมีใบเหมือนมีใบเหมือนใบสั่งของปุ๊บนะคะเด็กเขาก็จะเกิดการเรียนรู้นะทีนี้กว่าเขาจะออกแบบได้เขาต้องคำนวณแล้วคำนวณอีกคำนวณแล้วคำนวณอีก นะคะ ซึ่งสุดท้ายมาสิ่งที่ได้ก็คือเด็กเด็กได้ความรู้ด้วยเด็กได้ความสนุกสนานด้วย เด็กเรียนวิทยาศาสตร์แต่ไม่ใช่ได้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เพียงอย่างเดียวเด็กยังได้ทางด้านเทคโนโลยี เด็กได้ได้ทางด้านการออกแบบการวาดภาพด้านศิลปะ นะคะเด็กได้คำนวณด้านคณิตศาสตร์ นะคะซึ่งเป็นคณิตศาสตร์แบบง่ายๆเป็นพื้นฐานแค่นับจำนวนพื้นฐานอะไรต่างๆหรือวัดความกว้างความยาวความสูงอะไรแค่ นะคะอันนี้คือเทคนิคกระบวนการแล้วก็ผลที่ เด็กๆนะคะได้จากการเรียนรู้จากการจากประเด็นท้าทายในเรื่องของการปรับประยุกต์ทักษะกระบวนการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์โดยใช้บทเรียน สเต็ม Education กับเทคนิคการสอนแบบ Active Learning ซึ่งณตอนซึ่งณตอนนี้นะคะเด็กเขาก็พัฒนาไประดับหนึ่ง แต่ถ้าจะให้เขาพัฒนามากกว่านี้มันต้องเกิดการมันต้องเกิดจากการเรียนรู้ที่เกิดจากความชำนาญซึ่งเราก็ต้องฝึกฝนเด็กให้บ่อยๆนะคะซึ่งเล็งเห็นผลในในอนาคตว่าถ้าเราถ้าเราปฏิบัติตามตามนี้ไปเป็น step step เรื่อยๆนะคะอย่างเป็นประจำแล้วก็เข้มงวด นะคะเด็กๆเขาจะเกิดการเรียนรู้ที่เกิดจากความความชำนาญของเขาเองและจะสร้างผลงานที่ ที่ใหญ่ขึ้นได้ นะคะสุดท้ายเลยสิ่งที่ที่ได้จากการเรียนการสอนนะคะ ที่เราภาคภูมิใจก็ไม่มีอะไรมากเพียงแต่แค่วันหนึ่งที่เด็กจบไป แล้วจู่ๆเขาทักมานะคะโทรมาหรือว่าเดินมาหาบอกว่าครูคะที่ครูสอน ได้ใช้ผมได้ใช้ประโยชน์นะที่โรงเรียนผมอะ ออก ข้อสอบเหมือนที่ครูสอนหมดเลยอะไรเงี้ยนี่คือ feedback ของเด็กๆที่ทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจนะคะหรือโอ้หรือเด็กพิเศษคนหนึ่ง ที่เคยถามก็คือมีเด็กพิเศษคนหนึ่งเขาบอกว่าครูครับผมได้ top วิชาคณิตวิชาวิทยาศาสตร์ ผมผมเก่งไหมครับครูเราก็เกิดความภาคภูมิใจเล็กๆว่าโอเคสิ่งที่เราสอนไปเด็กสามารถนำไปได้ใช้ได้จริง นะคะถึงจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆนะคะแต่เรากำลังจะขยายให้มันเป็นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นซึ่งรออีกไม่นานนะคะที่เราจะพัฒนา สิ่งเหล่านี้ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ ได้รับฟังนะคะแล้วก็ให้คำเสนอแนะนะคะเกี่ยวกับการ แก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ